อืมสบายดีทุกคนวันนี้พวกเรามากินตำ
แล้วก็ปุ้น
ปุ้น
ก็ปุ้น
วันนี้กินตำกับลินดาสาวลาว
แซ่บมากเลยทุกคน
แซ่บมากเลยทุกคน
ทายไปใส่
อันนี้คือตำกุ้งอืมขี้ลังขี้ไหลเลยแหละมันนี่เอ้ย
ทายให้ผู้บ่าวเบิ่งว่ะ
ให้ผู้บ่าวเบิง
โอ๊ยกินคำน้อยๆ
ถ้าให้ผู้บ่าวเบิงถ่ายเมื่อถ่ายให้ผู้บ่าวเบิงจะกินจะประมาณนี้แต่ถ้ากินกับหมู่ล่ะยังยังโยะใส่ทีแหละ
อืม
โดยเฉพาะอีบู <laughs> อันนี้ก็คือเมนูตำข้าวปุ้นข้าวปุ้นนี่ก็คือสีแข็งหน่อยนึงเนาะนี่พระอันนี้ก็คือตำมะโกยอันนี้คือตำปูม้าเลยทุกคนตำทะเลโลม
ตำมะกล้วยโอ้ยแซ่บเลยตำมะกล้วยนี่นะ
เออแบบบูมาแม่เออแบบบูโอ้ยแบบบูคือดุมากทุกคนคือแบบเป็นแม่สีเรือนน่ะ แต่แต่เบิ้งได้ไหนได้ไหนก็ยังคือคนใช้เนาะทุกคน <laughs> ฟิลคนใช้เข้าสิ่งอะเนาะอืมปังมากมาแม่บูกินตามนี่บ่กินหวะเบิร์ดได้นี่
มีเครื่องตัวนี้เหรอ
โอ้ยเขาคือบ่เห็นมีไผอยู่เลย
บอกว่าดาลีเขาออกแล้ว
อืมโยโย่โยโย่ทุกคน เดี๋ยวสิผมจะกินก่อนเด้อเพราะว่ายันเขากินเบิด
อืม
อันนี้คักเด้อ
เออแซ่บอยู่มาตำมะกล้วยนี่
อืม
นี่คือตำมะกล้วยเด้อทุกคน อืมน้ำพริกก็ได้
ตำมะกล้วยน่าแซ่บ
เอาผักสลัดมาไง
ผักสลัดมาแต่ใส่
ผักสลัดเด้อทุกคนเด้อ
ผักสลัดมาแต่ใส่
ตำโกย
ผักกะหล่ำ
ผักกะหล่ำผักกะหล่ำ
หาเมยอีกอ่ะ
ครับ
อืม
เสื้ออีเมียจนตึง <laughs> ปานน้ำปาดหรือว่าจะใช้น้ำปาดนะสู
มันตั้งโตใหญ่หาเมือง
อ่า ถ้าอ่านก็ไปแบบ
คือซับซาบแต่ว่า
มันก็ฟาด
อืม
น้ำปาดมันไปซื้อเครื่องอยู่ซื้อเครื่องกล้องซุ่มบ่
แม่นไปซื้อข้ามก็
นี่ปูม้าเด้อมาสุกเด้อ
อืมเอารถไฟขายบ่ออก มันอืดมันแต่มันก็แซ่บอยู่
อืด ครับเขาบุกเขากองมา
ทำอะไรหรอ
เอามานั่งพี่
อืม ตำกะหรี่ปั๊บ
ทำอะไร
ตามแต่ดุล
กำลังใจให้
ลืมโซ่ช่องลืมโซ่ใส่ซอย
เป็นกำลังใจ
กูเห็นนั่นกูเห็นนั่นพุงคอมเมนต์หูมึงตีกันละ
กูลืมโซ่ใส่ซอยเฮ้ย
บอกเลยดิ
แต่ว่าโอ๊ยกระเดียวว่ากูสิได้กินเปลืองอีกแล้วซะเนาะโผนอันนี้น่ะ
แต่อันนั้น ของพี่แต่แบบ อันนั้นซื้อมันจะมันจะเล่นน้ำมันเม่นมันเลย
อืม
มันจะกัดไม่ได้มันเป็นลมเลย
แชทกันอยู่ว่ะ
มันส่งมาถามที่ยังอยู่แสตในถามมูน้ำก็ได้
ลืมโซ่ใส่สร้อยใหม่อ่ะทุกคน
อ้าว
แล้วเสร็จ
ก็ซื้อใหม่อ่ะเนาะ
มันไข่
โอ้ย
ว่าเรียกว่า ว่าขวัญแฟนเก่าแล้วหนึ่ง
ว่าขวัญแฟนกับตนาลายสดที่หุ่นโอ้มาตัด
มาผ่านแฟนเก่าอ่ะ กูเฮ็ดอันลง YouTube จำได้นี่
อ๋อ
มันเป็นหยัง
อืม
ตัดออกเลย
ว่าจะได้กัน
อันนี้ได้มีชื่อมันก็ตัดออกหน่อยหนึงมันก็ใช้เสียงปุ๊บ
ไปไหนนี่แซ่บบอก
คันเว้าอินสิเว้าอหย่างหาบ่เบิ่งหน้าบ่เบิ่งหลังเลยบัวเว้าเว้าไปเลย
ไม่เป็นหยัง
เนาะ
สิซีเรียสหยังเนาะเก่าก็คือเก่า
บ่เชื่อใจบุญอย่าเชื่อยาก เออกูกินหัวอาหารจนบ่เบิดแล้วตอนนี้
อืม
อีหลีเจ็ดปีแล้วตัวมันเจ็ดแปดปีแล้ว
อีพวกมันหากระตื่นบ่นี้เฮ้ยคือใส่ชุดนอน
เขาเป็นไลฟ์สดมา ก็ทำงานถึงอรุณอ่ะ
อืม
ได้ขายดีบ่
มันก็มีงานเนาะ
อืม
ปาบูเขา
เครื่องไหนไม่ก็ได้ขายร้อยปลายล้านเองอ่ะ ไม่เยอะ
มันขอไป
ตามมันมะกล้วยตามหานร้านแซ่บเนาะ
ห้ามนั้นร้องไห้เหรอ
หนองไห้อะ
อืม
นั่นแหละล่ะ
อืมถ้าเขาไปกินมันยังเด็กทางโค้งอะ
เมื่อนี่สิกลับบ้านเมื่อเนี่ยไปเอาพอมา
ครับเจ้ามือ
ไปกับ
กลับแต่สี่โมงเช้ากลับแต่สี่โมงเช้าเพราะว่าทุกคนแบบว่าพอบ่สบายนะทุกคนพอบ่สบายแล้ววันนี้
ต้องมืออะไรนะ มันมีคนขับรถให้มัน
ปิ้นปัวอยู่บ้านแล้วแบบ ไปห้องหมอทุกมื้อทุกมื้อนะแล้วแบบ
เทลงมึงต่อ
ฮะ
จะสิครับไหวมาคนเดียว
อืมไปห้องหมอทุกมื้อทุกมื้อแล้ววันนี้ไปก็มีแต่ผลโกดก็ว่าแต่บ่บ่เป็นหยังว่าแต่บ่เป็นหยังผลโกดเขาฮะมันมันก็เลยแบบเฮาก็เลยบ่โอเคก็เลยอยากมาปัวอยู่เวียงจันทน์นะทุกคน
อืมเป็นได้แต่ก็เอามาเบิ่ง
เออเป็นได้แต่ก็แบบว่าเราอะแบบแต่ก่อนเลยแบบแบบเราเจ็บอ่าเกี่ยวกับอัน
ไปอันนั้นเด้อเป็นแก่นฮานอยเฮ้ย
บีเนาะ บี บีเอามึงเบิ่งเงินก่อนไปอีนี่
กวดเห็ด บอบได้แพง
เวียงจันทน์ฮานอยเนี่ย
ก็พาแม่กูไป
เออ
แถมเขาบริการโคตรดีเป็นแก่นฮานอยตัวอันแถวละห้านะ
แล้วบัดนี้
มันเป็นลาวเหยียดนะ
พักก่อนแล้วบัดนี้อันเลยจะมากดอยู่เวียงล่าสุดนี่แบบแบบไอออกเลือดนะเฮ้ย
พาแม่ไปกวยกวด
ไอออกเลือดไอออกเลือดแล้วบัดนี้อยู่อยู่พุ่นเลยแบบอยู่บ้านอะไปห้องหมอตลอดแต่ว่า
โกโก้
เขาว่าบ่เป็นหยังว่าซั่นเป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะเขาก็เลยอยากมากดอยู่ห้องหมอใหญ่ลองเบิ่ง
บ่เป็นหยังแล้วไอออกเลือดธรรมดา
นะทุกคนก็เลยมื้อเช้านี่แหละจะไปไปเอาเราประมาณ
เราบ่ได้เป็นหยังเราแค่ไอออกเลือดซื่อๆเดี๋ยวมันก็เซา
ประมาณอ่าสี่โมงเช้าฮอดพุนน่าจะค่ำ
ก็ดีในต่างแข่งหมอกับบ่ถึงค่ะนะ
แล้วก็ไปกลับเลย ไปกลับเลยเนาะก็จะมาพักอยู่เวียงมาพักอยู่เฮือนน้าสาว
เพิ่นว่าความสามารถหมอบ่ถึง
เออ สรุปเข้าไปจากมือ
เป็นที่อะไร
ไปใส่
ลงว่าบาง
ไปที่สามสิบเลยฮะ
จากโมง
อ้ายที่สามสิบเลยว่ะ
อืม
ไปใส่
รถไฟมีแต่เหี่ยวแรงเขา
แถวแรกก็ดีจ้ะ
ไปใส่ ไปโรงพยาบาลฮะ
อืมแถวเศร้ากูจะไปทันบุทันเนี่ยกูแถวเอา
อืมไว้เหี่ยวแรงเหี่ยวเศร้าเขาตื่นสวยอยู่แล้วมีเหี่ยวแรงเอาเด้อสู่ไปจองกับบักตาปะ
เอ้ามึงว่ามึงจะไปน้ำกูเดี๋ยวค่ะ
กับไปนำกัน
เมื่ออื่นเดี๋ยวพอกันนะผาอยู่
แล้วเขาจะไปจากมือ
บ้านนะทุกคน
มาที่สองเหรอ
แล้วไผที่ไปว่าฮู้จัก
สามสิบสามสิบเอ็ดหนึ่งแล้วที่สองที่สองเท่ากับ
ห้องหมอที่ดีๆ
ที่สองกะ
พอดี
แล้วก็แพงๆ
แม่น
ขอห้องหมอที่แพงที่สุดเด้อ
ขอบคุณนี่เนาะ
แต่ว่าแซ่บอยู่เด้อืม
เพราะว่ารวยมาก
อืม อุ้ย
จอมันทักไข่ขอขาส้มหอมบ่เห็น
บางเอานะ
ขอห้องหมอที่แพงที่สุดเกษมราชวะ
เอา
ว้าว
เอามาลงนี่บ่
มึงขายทั้งรถขายทั้งคำมึงก็พอดี
สี่สิบล้านอัพ
อันน้ำตัวนี้เนาะ
ขายข้ามเลย
ใครทำกับพอ
ไอ้มักน้ำตัวนี้
ขายรถพร้อมมึงก็ขายรถนำ
แบบนี้เนาะ
ขายรถ
แล้วมึงก็ขี่รถจักรไปเบิ่งเรานะ
อืม
อืม
เอามานี้เลยซะ
อัน เล็กจัดฮานอยบ่แพง
เพราะกู เพราะกูนั้นเราเป็นหลายอย่างนะ
แม่กูไปกวดไม่เจอสองแสน
เราเป็นหลายอย่าง
แสนปลายนึง
เราเป็นบีแน่ เราเป็นอันนั่นแน่ แล้วเจ็บกระดูกเราเจ็บอันตนโตแล้วแน่ปวดแขนปวดขานะทุกคน แล้วก็ผู้เฒ่าอะเนาะแล้วเป็นผู้เฒ่ามากับมีดอะไรอะไรเนี่ย
มันสิเห็ดคลิปจากสมู
เกือบสิบนาทีเลย
มันกลายเลยบอก
ตามแรก
ไก่จังหกนาที
กินตามมาแม่
น้าป่านขนาดมากกูไปในอีบูเลย
อืมมึงจะหานะป่านหรอกเผื่อกู
อ๋อน้าป่าน
เจ็ดโมงพุ่นน่ะ
ป่านป่านมื้อนั้นอันแป๊บเดียวเอ้ยมีแป๊บเดียวต้องคันสิว่าอันนะฮะนะถ้าได้ตามบ่ตกเอ้ยก็บ่ได้คืออยากเฮ็ดนะเพราะเอ้ยตอนนี้การสงกรานต์อยู่แล้ว
เบิดแล้ว
อืมขนาดเจ้าตาไม่ตาม
โอ้ย เจ้าบ่เฮ็ดกันบ่ศัลยกรรมก็ได้แต่เจ้างามแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ปลามาแล้วสู่น้าป่านมาแล้ว
ก็เศร้าแล้วอ่ะ
ปาหน้าไปบุดเดียว
บุตรเดียวเท่ากับ
วุฒเดียวเท่ากับสองสามชั่วโมง
อยากกินจอกอันนั้นบอก
ฮะ จอยพูเลย
บอบ่มีจองไฮโซนะแตกไปแล้ว เอามา
ปานมาเช้าอัน
แล้วมีปะ
บอไปซื้อเอา
เออเราซื้อแล้วมันโหเห็น
เอาให้เขาจะวางขายอันถวยบัวหลายๆอันดิ
มันมีแต่นุ่นนี่น้อย
ปานมันเป็นคนที่แบบว่าอ่าโต๊ะหลอกลวงประชาชนเนาะทุกคน
ฟ้าส่ง
อันเดิมค่อยเห็นเว็บซี
บอ
แล้วปานรวยมากแต่ว่ายังบ่ซ้ำใส่ผลเธอนี่แต่ผมก็รวยจริงๆนะทุกคน
บูทอกว่า
คืออันนี้มันก็เกือบล้านแล้ว เกือบล้านก็คือซิปซิปกล้องไปแล้ว
เออ แล้วก็อย่างไปบอกหลายๆอีกขนาด
เออแล้วยังเครื่องอีก
เออ แล้วไปเอ็กซ์ลงเอ็กซ์ลีน่ะแซ่โคดอ่ะบ่งามด่า
โอ้
ยังมีใส่คอมาใส่อีก
เออ
อ้าว
แซ่โคด
แบบนี้
ไม่อยากกล้องยังนี่ฮะกล้องซูมวันนี้
บอยกล้อง
ช่างมันจะเห็นอันนั้นลอย
อ่า
ไม่อย่างเอี้ยนะฮะ
เอาโอ้ก็ไอ้เครื่องเด็กเครื่องของสูงเด็กเอา
เฮาก็บ่เอฟกองสุนันละปานบ่เนาะ
เออหลอกเอ็ดเก้าสิบเก้าพันกี
99,000กีบแล้วเจ้าก็เอาคำให้ค่อยแม่นบ่
โอ้ยโย
ยานบกุม
บ่
โยมันต้องเห็นมันนะเนาะ
บ่ปานสมมุติค่อยอบเอาอบเลยนี่ค่อยเอฟกองซุ่มเจ้าเจ้าสิให้ค่อยว่าคำ
จะเนาะจะเนาะ
เดี๋ยว
กระจกลากอะไรมาฝากเป็นคนที่อ่ะ
เป็นคนที่แบบว่าบ่
บลอกลวงเลย
เออแม่นแม่นจกตาใช่ไหม
ตา เจ้าก็ลิ้นเส้นหน่อยนึงนะตัว
<laughs> อืมพี่สายฝนนี่อัน อยากลินเส้นเดิมพี่สายฝนนี่ ติดสินบน
ใส่อันนี้นี่
ใส่ความสนิท
ใส่อันนี้เด
นี่
ใส่อย่างอีก
เด
โอ้ย ซื้อเบียร์มากินด้วยทุกคน
กินอ่ะ
ปังมากินแล้วเนาะ กินแล้วก็ไปเวียกต่อเนี่ย เนาะปะบู วันนี้ไปเวียกใส่บ่เฮ้ย
ไปแล้วเนาะอะไร
จังโมงเข้าไปนี่
หกโมง
เอามาเบียร์นะฮะโอ้ยแต่โอ้ย
ห้าโมงละ
เอาพวกแก้วไปก่อน
เอามาเลย
ซื้อมาถ่ายคลิป
หาซื้อมาถ่ายคลิปโอ้ยเฉพาะแต่ทำอะไรแดงน้ำมัน
อืม อยู่ก็กินวะ
ระดับโยกแล้วสิบกินเอามาไหมซื้อมาหน่อยเถอะฉันได้เบิกกับพ่อกินแล้วเด้อ
น้อยเมี่ยงสิบแก้ว
กินบะเซียว
สิบแก้วก็เส้นหนึ่งละ
กินว่า สำหรับมื้อนี้กับบทนี้นะทุกคน อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ YouTube ของเจฟนเด้อเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจฟนจะมา แกะกล่องรีวิวอ่าโล YouTube นะทุกคนเพราะว่าโล YouTube ของเจฟนจะมาฮอดแล้ว ประมาณอาทิตย์หน้านะทุกคน บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้กับบทนี้ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไป